ตลาดสดที่เชียงใหม่ก็ได้วางมาตรการเข้มป้องกันโควิด -19 ตั้งจุดคัดกรองทางเข้าออกพร้อมทั้งจัดถังขยะอันตรายสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วค่ะ ตลาดสดในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยกำหนดทางเข้าออกพร้อมทั้งจัดถังขยะอันตรายสีแดงติดป้ายข้อความสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยใช้แล้วเท่านั้นซึ่งทางสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมฝ่ายบริการสาธารณสุขเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นำมามอบให้ตามตลาดสดเพื่อรองรับหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วของผู้ประกอบการและประชาชนที่มาใช้บริการตามมาตรการจัดการขยะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ส่วนที่ตลาดธานินมีการตั้งจุดคัดกรองขอความร่วมมือให้สวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งหากไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็จะไม่ให้เข้าตลาดพร้อมทั้งตั้งจุดล้างมือด้วยเจลที่มีบริการอยู่ตรงช่องทางเข้าออก นอกจากนี้ยังมีการนำฉากพลาสติกใสมากั้นที่บริเวณหน้าร้านระหว่างลูกค้ากับตัวร้านเพื่อเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและเจ้าของร้าน ส่วนที่ตลาดหนองหอยนะคะก็ได้มีการจัดถังขยะสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยเพื่อรองรับหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วและป้องกันการ แพร่กระจายของผู้ประกอบการและประชาชนที่มาใช้บริการในตลาดและมีการจัดจุดล้างมือไว้บริเวณทางเข้าออกของตลาดด้วยค่ะ
หน้าร้านเพื่อป้องกันการแบบคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อป้องกันในระดับหนึ่งแล้วก็มีเจลล้างมือให้แต่ละหน้าร้านครับแต่ก่อนเข้าตลาดทุกคนต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือที่หน้าตลาดทางเข้าออกก็จะมีจำกัดให้เข้าครับ